ครสั้น FC เรื่องเพราะรักถึงไม่บอก ตอนเดียวจบมาแล้วค่ะ ตายแล้วตายแล้วสายมากๆแล้วนะเนี่ยทำไมวันนี้ฉันถึงมาช้าอย่างนี้ตื่นก็สายไปโรงเรียนก็ไม่ทัน โอ้โห ฉันต้องรีบไปแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ต้องรีบไปโรงเรียนหน่อยแล้ว อ้าว เธอรีบๆวิ่งสิ โห วิ่งช้าจัง นี่เธอหลบฉันหน่อยสิ เอ๊ะ นี่มันนายคิว นายขี้เก๊กที่สุดในโรงเรียนนี่ นายเนี่ยขี้เก๊กจะตาย ทำไมถึงได้เป็นดาวโรงเรียนก็ไม่รู้ ขี้เก๊กจะตาย ไม่เห็นหล่อตรงไหนเลย เป็นดาวโรงเรียนได้ไงก็ไม่รู้ พวกผู้หญิงห้องฉันห้องอื่นๆก็ได้ ตามนไงไปหลงรักยายนั่นน่ะ เอ้ยนายนั่นน่ะ ไม่เห็นจะหล่อตรงไหนเลย สนใจการเรียนก็ไม่สน นายนั่นไม่เห็นจะหล่อเลย จะสนใจทำไมเนี่ย นี่คือแตงกวา เธอเป็นสาวที่เรียนเก่ง เป็นหนอนหนังสือ เธอไม่เคยคิดที่จะแอบชอบใครมาก่อน แม้แต่ดาวโรงเรียน เธอก็ไม่เคยชอบ คนที่หล่อที่สุดในโรงเรียนก็ตาม เพราะเธอนั้นสนใจแค่การเรียน และส่วนนี่คือนายคิว นายนี่เป็นคนที่หยิ่งที่สุดในโรงเรียน แต่ดันกลายเป็นดาวโรงเรียนเพราะความหยิ่งและหล่อของนายนี่ นายนี่ชื่อคิวอย่างที่บอก นี่เธอไม่เห็นฉันหรือไงเนี่ย ยืนหัวโดดอยู่ตรงนี้ไม่เห็นหรือไง ปั่นจักรยานช้าผ่านเราเฉยเลย นายคิวนั้นแอบชอบแตงกวา แต่นายคิวนั้นไม่บอกแตงกวา เพราะกลัวตัวเองจะเสียฟอร์ม เพราะแตงกวานั้นเป็นสาว nerd nerd ไม่ได้นิยมอะไรมาก แถมคนนั้นก็ชอบด่าแตงกวาด้วย แต่นิสัยของแตงกวานั้นเป็นคนนิสัยอ่อนโยน น่ารัก เรียนเก่ง เอาใจใส่คนดี และชอบช่วยเหลือคน คิวนั้นก็แอบชอบแตงกวา ฉันจะทำยังไงดีล่ะ ถึงฉันจะขอแตงกวามาเป็นแฟนได้อะ ทำยังไงดี กระเป๋าไปเก็บก่อนแล้วกัน ถ้าฉันไม่เกิดมาหล่อหน้าตารวยแบบนี้ ฉันก็คงบอกชอบผู้หญิงหน้าบ้านๆแบบเธอได้แล้วนะแตงกวา แค่ฉันเกิดมาหน้าตาหล่อฐานะรวยแค่นั้น ฉันหลงตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า ช่างมันเถอะ ท้ายพักเที่ยงแล้วเหรอเนี่ย ขึ้นไปอ่านหนังสือดีกว่า เดี๋ยวนี้ใกล้จะถึงวันสอบแล้วด้วย ขึ้นไปอ่านหนังสือสักหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ ไปดีกว่า ฉันหวังว่าคงไม่มีใครมาก่อกวนวันเวลาสำคัญของฉันหรอกนะ ฉันแค่หวังนะ นั่นแหละ แค่หวัง ไม่ใช่ไง ฉันหวัง อ่านหนังสือดีกว่า อ่านดีกว่า อ้าว พอฉันเริ่มอ่าน เสียงเปียโนมาจากห้องไหนล่ะเนี่ย ต้องห้องซ้อมเปียโนแน่เลย ใครเป็นคนทำเนี่ย หนวกหู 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 ฉันจะอ่านหนังสือ ไม่ได้อ่านเนี่ย อยู่ชั้นไหนเนี่ย น่าจะอยู่ชั้น2ชั้น3แน่ ฉันต้องจัดการสักหน่อยแล้ว ชั้น3ห้องดนตรีจริงๆด้วย นี่นายหยุดเล่นเลยนะ ฉันหนวกหูจะแย่แล้ว รู้ไหมเนี่ยว่าฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่ อ้าวหวัดดีแตงกวาเธอกำลังอ่านหนังสืออยู่เหรอ ไม่ใช่นะสิ นายหยุดเล่นเลยนะ ฉันหนวกหู ดนตรีเล่นก็ไม่เพราะ นายจะมาเล่นทำไมเนี่ย เธอแน่ใจนะว่าเปียโนฉันไม่เพราะน่ะ ก็จริงๆสิ ฉันยังทำได้เลย เงียบเสียงหน่อยได้ไหม จะสอบแล้วฉันจะอ่านหนังสือ นายนี่มันตัวกวนประจำประเทศเลยนะกันเนี่ย อะไรอะไร ฉันหยุดก็ได้ อ่ะหยุดเล่นแล้ว พอใจเธอหรือยัง เฮ้ย แค่นี้ถึงดีหน่อย งั้นฉันหยุดแล้ว เธอก็ช่วยติวหนังสือให้ฉันหน่อยแล้วกัน ฉันจะติวให้นายแล้วกัน นี่นายทำอะไรเนี่ยมาจับมือฉันทำไม นี่นายปล่อยเลยนะ อ้าวฉันจับมือเธอไม่ได้เลยไง ไม่ ฉันไม่ชอบมีผู้ชายมาจับมือฉันแบบนี้ อีกอย่างนายไม่ได้เป็นแฟนฉันสักหน่อย ทำไม ถ้าเป็นแฟนแล้วเธอจะให้ฉันจับเหรอ นายพูดเรื่องบ้าอะไรของนายนะ หาฉันถามเธอไง ถ้าฉันเป็นแฟนเธอ เธอจะให้ฉันจับงั้นเหรอ ก็ใช่นะสิ ทำไม ชาตินี้นายคงไม่กล้าจีบฉันหรอก แล้วนายเป็นหนุ่มฮอต คงไม่จีบสาวแบบฉันหรอก แล้วนายเนี่ยปล่อยมือฉันได้ไงเนี่ย ปล่อยก็ปล่อย ฉันนั่งโต๊ะนี้แล้วกัน เธอเร็วๆรีบมานั่ง ฉันจะได้ติวสักทีเนี่ย นายเนี่ยจริงๆเลยนะ นายก็เปิดหนังสือขึ้นมาอ่านสิ นั่งนิ่งอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยนะ เพราะเธอนิสัยอย่างเงี้ยไง นิสัยน่ารักชอบโวยวาย ฉันถึงรักเธอ นี่นายคิดอะไรอยู่ฮะ อ่านหนังสือสิ ฉันก็อ่านในใจนี่ไง ถ้าฉันตะโกนออกมาเธอก็ว่าฉันอีก เข้าใจฉันไหมเนี่ย เข้าใจก็ได้ ฉันขอผักกาดคิดถึงนะ แล้วก็ ผัดกะเพราหมูกรอบอยากรักเธอ แล้วก็ อะไรอีกดีนะเนี่ย แล้วก็ นายจะสั่งอะไรนายก็รีบสั่งมาสิ อย่ามัวแต่เล่นเกมนะ ฉันไม่ได้ตลกกับนายนะ งั้น อ่ะ ฉันสั่งดีๆก็ได้ ฉันเอาข้าวแกง ข้าวแกงคิดถึงเธอนะ นี่นายกวนได้ใจจริงๆเลยนะ นายจะกินอะไรนายก็รีบสั่งมา ฉันไม่ได้เป็นเพื่อนเล่นนายนะ รู้จักไหม ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นนายนะเนี่ย นายนี่แสนจะบ้าซะเหลือเกินนะเนี่ย กวนประสาทได้จริงๆ ตกลงจะกินอะไร กินอะไรก็ได้ที่เป็นเธอ นี่สั่งดีๆนะ อย่าให้ฉันได้เอาอาหารหมามาให้นายกินแล้วกันนะ นี่เธออย่าโหดไปหน่อยเลยน่า ฉันก็แค่กลัวเฉยๆ แล้วตกลงจะกินอะไรเนี่ยฮะ รีบสั่งมา กินอะไร นี่ในแบงค์ เอ้ยไม่ใช่ นี่ นายชวนฉันมาทำไมเนี่ย ฮะ ปกติก็กวนประสาทฉันในโรงเรียนอยู่แล้ว ก็วันนี้ฉันพาเธอมาที่ทะเลมาดูปลาสิ ฉันไม่เห็นจะมีปลาว่ายมาสักตัวเลยนอกจากปะการังเนี่ย เธอฟังดีๆนะ ฟังอะไรของเธอฮะ ฮะ ฟังอะไร ฟังดีๆนะ ฉันจะพูดแล้ว ปลาแฟนกันเน้น นี่นาย นี่นาย เธอก็ไม่ได้หัวทูบนี่ ปลาแฟนกันเน้น เป็นแฟนกันนะ นี่นายนี่ก็มีฉากหวานๆกับเขาเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเธอจะตอบตกลงไหม จะพูดยังไงดีล่ะ งั้นก็ได้ จริงเหรอ ก็จริงนะสิ งั้นเราไปกันเถอะนะแตงกวา นายพาฉันมาที่ริมทะเล เพราะมาบอกฉันเนี่ยนะ ก็ใช่นะสิ ในเมื่อฉันเป็นหนุ่มฮอต ฉันก็อยากมีโฟกัสที่มันหวานๆบ้างนี่ เธอก็คงไม่ว่าอะไรฉันใช่ไหม ก็ได้ ในปลา อะไรของเธอฮะ ก็นายชวนฉันมาดูปลาแต่ไม่มีปลา ฉันก็จะเรียกเธอว่าปลาเนี่ยแหละ เฮ้ย นายเนี่ยมุดเสี่ยวได้ใจจริงๆ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ตก ตกลงกันเป็นแฟน และทั้งสองคนก็กลายเป็นคู่รักสุดฮิตในโรงเรียนที่หวานที่สุดเพียงคู่เดียว